สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวต้นไม้ที่เราสั่งจากออนไลน์มานะคะ อย่างนี้นะคะ แกะก่อน ค่อยๆแกะนะคะ นี่ปิดก่อน ไปดูกันนะคะ ว่าน้องเขาจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ตัวนี้แพ็ค โอ้โห ตัวนี้ถือว่าแพ็คดีมา แพ็คดีมากเลยค่ะ ว้าว นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ดี ดู นะคะ นะคะ คือเจ้าที่เขาแพ็คดีมันก็จะไม่ค่อย มีปัญหาเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ แกะเลยนะคะ จับก็สวยอยู่นะคะ นี่ แต่ก็มีเหี่ยวบ้างนะ ใบน้องก็จะมีเหี่ยวบ้าง นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือกุสุมานะคะ นี่เลย ค่อยๆแกะนะคะ นี่เขาก็แพ็คมาอย่างดีเหมือนกัน ทิชชู่ แล้วก็ มีตัวรัด ไม่ให้น้องล้ม นะคะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ เขาก็จะแพ็คติดตัวข้างล่างด้วยกาวเทปนะคะ เทปสีน้ำตาลแล้วก็ค่อย ติดนะคะ อันนี้ใบมีดจะไม่ค่อยคม นี่ค่ะ ปิด รอบๆตัวนี้นะคะ นี่เลย นะคะ ค่อยๆแกะนะคะ ตัวนี้ก็คงต้องตัดทิ้งใบเนี้ย เพราะว่าเขาเหี่ยวมาแล้ว นี่เลย แกะแบบนี้เลย ก็รอให้เขาพักฟื้นสักวันหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนกระถางเลยนะคะ เพราะว่ากระถางที่เขาปลูกมา เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นดินของเรานะคะ เพื่อที่ว่าบอนสีเขาจะได้ฟื้นตัวเร็ว ก็ถือว่าเขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะคะเนี่ย ให้มืออาชีพเลย สวยงามมากเลย ทีนี้เราก็เอาออกนะคะ เนี่ยค่ะเอาออก อุ้ย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ บอนสีที่เราสั่งมาจาก ออนไลน์นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ต้นนี้อยู่ที่ 250 ค่ะ รวมส่งต้นกุสุมา ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ เรามารีวิวให้เพื่อนดูว่า สั่งของแล้วเขาแพ็คเขาบรรจุมายังไงนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับวันนี้